สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาท้าทายกับอีกหนึ่งเมนูที่บอกเลยว่ามีตำนานมากว่า ห้าสิบ ปี และแน่นอนถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ถึง ห้าสิบ ปี วันนี้เรามาท้าพิสูจน์ปังเค้กโบราณที่ปังสยาม และแน่นอนวันนี้จัดมาเต็มๆเลยอยากชิม อยากลองว่าไอ้เค้กโบราณราคาไม่กี่บาทเนี่ยมันอยู่ยังไงมา สี่ห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปดูว่าอร่อยแค่ไหนติดตามผมมาครับ ตอนนี้ผมมีอาหารพร้อมอยู่ตรงหน้าและแน่นอนเนี่ยความข้องใจของผมคือเจ้าตัวนี้เค้กโบราณนี่ สี่สิบบาทชิ้นหนึ่งหลักบาทหลักบาทในที่นี้คือบางคนบอกไม่มีเคยได้ยินหลักบาทหลักบาทคือมันแค่แปดบาทต่อชิ้นแล้วตัวนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ผม คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าผมเห็นมาตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมาดูต้นตำรับขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ นะครับซ่อมใช้ได้หมดต้นตำรับคือปังสยามเค้กโบราณนี่นี่ นะครับ คือทุกครั้งที่ทานนะครับ วันนี้เรามาลื้อความความหลังแล้วอยากจะรู้ว่าโอ้โหหน้าตา หอมมากคือต้องบอกก่อนนะว่าปัจจุบันเนี่ยเราไปดูเค้ก แพงๆในห้างเค้กที่เขาเรียกอะไร เค้กที่นำเข้าร้านเบเกอรี่วันนี้นี่เลย แปดบาทแปดบาทจริงๆต่อชิ้นเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ขออนุญาตชิมก่อนนะครับคือ อันนี้เขาเตรียมมาให้นะไม่ใช่เอาไว้ใช้ช้อนส้อมนะคืออันนี้เอาไว้จิ้มวิธีการที่กินเค้กโบราณที่ถูกต้องคือหยิบขึ้นมานะครับแปดบาทนะครับนิ่มคือนิ่มไม่นิ่มแตะปุ๊บเนื้อลุยเลยนะครับแปดบาท อืม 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 อย่างนี้ ไม่ต้องเชื่อ สำหรับเค้กโบราณ ห้าสิบปีนี้ที่ผ่านมาไม่ต้องเชื่อว่าอร่อยไม่อร่อย เซเว่นอีเลฟเว่นเข้าไปเลย ตรง shelf ขนมปัง มีเกือบทุกเซเว่น ราคาต่อชิ้นแค่แปดบาทกล่องนี้สี่สิบกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วอันนี้คือขอขอดื่มนิดนึง อันนี้คือ ชา ผสมกับกาแฟ ออกมาเป็นหน่อข้าวนมตอนแรกเราก็โอ้โหอะไรวะหน่อข้าวนมเอออร่อยนะครับคือ เสียบไปข้างล่างได้กินชานมเสียบมาข้างบน ได้กินกาแฟนมเลยไปนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้ เสียบมาข้างล่างได้กินชาดำ เสียบมาข้างบน กาแฟเหมือนโอเลี้ยง คือหน่อข้าวเลี้ยงคือผมบอกว่าหลายๆคนเนี่ยคือไม่รู้จัก นะครับทั้งสองอย่างหน่อข้าวนมกับหน่อข้าวเลี้ยงอันนี้ก็คือต้องที่ปังสยามเพราะอะไรแล้วคือ ราคาต่อแก้วไม่แพงด้วย สามสิบเก้าบาท ตั้งราคามาโคตรกระแทกใจเลยนะครับได้ทั้งหน่อข้าวนมอันนี้หน่อข้าวเลี้ยงคือคือวิธีจำง่ายๆก็คือถ้าหน่อข้าวเลี้ยงเนี่ยก็คือชาดำกับโอเลี้ยงนะครับสำหรับผมเนี่ยผมชอบหน่อข้าวเลี้ยงเหตุผลคือ มันเข้มข้นส่วนหน่อข้าวนมเนี่ยเออผมว่าสำหรับคนที่ชอบอะไรที่คลาสสิก เลือกไม่ถูกว่าจะกินชานมหรือจะกินกาแฟเพราะฉะนั้นอันนี้หน่อข้าวนม แล้วก็นี่คือ signature อีกตัวหนึ่งของเขาเลย เรียกว่าปังก้อนนะครับปังก้อนเป็นยังไงแงะนะครับ อืมสีสันวิธีการกินที่ถูกต้องฉีกมันออกมานะครับแล้วก็ แหวะมันออกมา อือหือ นะครับ สังขยาโคตรเยอะนะครับ อืม เนียนกริบ นะครับ คือจริงๆปกติเวลาเราไปชิมไปไปรีวิวอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่กินเยอะเพราะอะไรเดี๋ยวจะทำให้เราอิ่มทำให้เราอ้วนแต่ อืม อืม นี่คือ ไส้สังขยา คือผมบอกอย่างนึงนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไส้เขาเยอะมาก อืม ไส้เขาเยอะมาก ไส้เขาเยอะมากแล้วก็ นี่คือแกะ ใครไม่หิวให้มันรู้ไป นะครับอือหือ ทะลักมาเลย นี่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 นะครับตะกี้สังขยาอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวขอชิมก่อน อืม สังขยาเหมือนกันแต่เป็นสีสีส้ม อันนี้ไส้เยอะจริงนะครับอันนี้น่าจะเหมาะเป็นของฝากสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเพราะว่านะครับ ไส้เยอะและเนียนกิ๊บอันนี้แบบโคตรแน่น ถ้าไปกินของญี่ปุ่นนะไอ้เค้กอย่างเงี้ยไอ้ก้อนกลมๆอย่างเงี้ยสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่สิบกว่าบาท ก้อนละสิบกว่าบาท อือหือ นี่ไม่มีการคือผมต้องบอกก่อนนะว่า มันเป็นอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นมันจะมาทำชิ้นเดียวให้ผมกินไม่ได้นะครับมาแบบนี้เลย อันนี้อร่อยอันนี้ส่วนตัวนะคือมีหลายรสชาติแต่จริงๆที่ผมลองชิมคือรสชาติที่ชอบคืออันนี้สีเขียวผมชอบสีเขียวนะครับคือแล้วแต่ความชอบแต่ส่วนตัวชอบสีเขียวอร่อยมากต่อไป นะครับ ชิฟฟ่อน นะครับ วันนี้กินให้เบาหวานขึ้นกันไปเลยนะครับเพราะไหนๆมาอยู่ร้านขนมปังแล้วนะครับที่ผมบอกนะครับชิฟฟ่อนก็คือตัวเนี้ยเคยกินอยู่แล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับทุกอย่างที่ชิมหรือทุกอย่างที่รีวิวเสียตังค์หมดนะครับ
เสียตังค์หมดนะครับ
ขออนุญาตชิฟฟ่อนนะครับแกะยากแกะเย็นเหมือนกันนะ มาแล้ว นะครับ อันนี้คือชิฟฟ่อน เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อนๆครับ มือเลอะนิดนึงคือ โคลตะละ นิ่ม นะครับชิฟฟ่อน นะครับ ชิฟฟ่อนมีสามชิ้นชิ้นประมาณสิบกว่าบาทเหมือนกันนี่คือให้ดูความนิ่ม กับหน่อข้าวเลี้ยงอันนี้ happy ชิฟฟ่อนวันนี้เขามานะครับซื้อมาลองชิมสองชุดก็คือมีเป็นแบบอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นครีมวานิลาและนี้เป็นใบเตยเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยแกะนะครับเดี๋ยวช่วยแกะให้นิดนึงนะครับอันนี้คือชิฟฟ่อนคือที่ผมบอกนะปกติจะกินไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมเนี่ย มาครบทุกอย่างโลกมาครบแต่วันนี้คือ นุ่มมากนะครับ คืออย่างเงี้ย ถ้าไปขายทั่วๆไปผมว่าชิ้นละ สามสี่สิบ บาทวันนี้มาที่นี่ ทั้งกล่องเนี่ยสามสิบกว่าบาท นะครับอันนี้ขออนุญาตชิม ชิฟฟ่อนไส้ครีม นะครับอันนี้จัดกันเต็มๆนะคือขออนุญาตเป็น วานิลาเพื่อนครับ ที่มันเละก็มีเหตุผลเดียวคือมันนิ่มมาก นะครับวันนี้ก็นะครับนี่วานิลา อืม ไม่ต้องพูด แค่นี้พอรู้เรื่องว่านิ่มนวลแค่ไหนนะครับเหลือตัวเด่นตัวเด่นนะครับเหลือสองอย่างนะครับวันนี้มาเบาๆตัวนี้คือ นะครับ เค้กไข่นุ่มสูตรโบราณหรือเราเรียกว่าเค้กหอยนะครับเค้กหอยเดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวนี้เลย นะครับ เค้กชิ้นหน้าครีม บางคนบอกว่า พี่คะหนูอยากกินเค้กพี่ครับผมอยากกินเค้กแต่เวลาไปซื้อเป็นปอนด์มันโคตรละแพงนี่เลย สามสิบบาทเหมือนกัน ชิ้นละแปดบาทเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับอันนี้แปดบาท วิธีการกินขนมนะครับโบราณของปังสยามก็คือ นะครับนี่เลย หยิบขึ้นมามือก็จะเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้นี่นะครับหยิบขึ้นมาพยายามกินให้หมดในหนึ่งคำบางคนบอกว่าพี่บ้าป่ะเออคือมันมีความรู้สึกว่าไม่อยากแบ่งใครก็ต้อง อ๋อ Happy Birthday มาก อันนี้ไม่ต้องไปซื้อเค้กปลอมบางทีเคยเคยไปที่ห้างแล้วอยากกินเค้กแต่มันต้องซื้อเป็นปอนด์วันนี้ กล่องละสามสิบบาท นะครับสุดท้าย เพราะว่าอะไร แย่แล้ว นะครับ วันนี้มาให้ลองกันทุกอย่างเลยแล้วก็เหล่านี้ ที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้ชิฟฟ่อน มีขายอันนี้ก็มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับ โอ้โหอันนี้ อันนี้จริงๆแล้วผมเป็นแฟนคลับอันนี้นะคือสองอันเนี้ยกินมาตั้งแต่เด็กแต่อันเนี้ยผมเป็นแฟนคลับคือตัวนี้คุณดูนิ่ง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 คุณเห็นไหมฮะนี่คือเค้กนุ่ม นะครับ
คุณเห็นไหมฮะนี่คือเค้กนุ่มนะครับ
คือนุ่มไม่นุ่มเนี่ย นะครับขออนุญาตนะครับ ผมไปญี่ปุ่น ผมไปกินชีสเค้ก แต่อันนี้ไม่ใช่ชีสเค้กอันนี้เป็นเค้กนุ่มแต่ feel เนี่ยบอกเลยว่า เหมือนกัน ละลายในปากนะครับตบท้ายด้วยหน่อข้าวเลี้ยง อันนี้ละลายในปากมากดูนี้ นิ่ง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 นะครับก็ สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับอย่างที่บอกนะครับการรีวิวทุกครั้งไม่มีค่าจ้างการรีวิวทุกครั้งคือเสียเงินซื้อถึงบอกเพื่อนๆว่าปังสยามตัวนี้อยากลองมานานไอ้เค้กห้าสิบปีเนี่ยมันอยู่ได้ยังไงอยู่มาห้าสิบปีถ้าไม่เจ๋งจริงไม่อร่อยจริงคุณเจอได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับและผมบอกเลยนะครับว่าอร่อยจริงราคาถูกนะครับกับที่ปังสยามขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ